เราสร้างให้เราวางบล็อกไม้ครับเนี่ย อะไรว่า oak wood เนี่ย ตรงนี้ครับวางไป4บล็อกครับผม สูง4บล็อกนะครับผมแล้วก็วางรั้ว ตรงนี้นะครับ1อันแล้วก็ตรงนี้ก็ข้างๆเนี่ย3อัน จากนั้นก็เว้นช่องเอาไว้ครับ3บล็อกนะครับผมเนี่ยช่องเนี้ยเว้นไว้3บล็อก แล้วก็อันนี้ครับวางบล็อกไม้เนี่ยไอ oak wood เลยเนี่ย4บล็อกครับผมแล้วก็วางรั้ว เนี่ย3บล็อกครับ จากนั้นเว้นช่องเอาไว้ครับเนี่ย2บล็อก แล้วก็วาง บล็อกไม้ครับผมเนี่ยวาง4บล็อก แล้วก็วางรั้วครับผมเนี่ยวางรั้ว2ด้านเลยนะครับผมเนี่ย2ด้านเนี้ย3อันครับผมเนี่ยนะครับ3อัน แล้วก็เว้นช่วงบล็อกเอาไว้ครับเนี่ยเว้นไว้2บล็อก จากนั้นก็วางบล็อกไม้ครับเหมือนเดิมเนี่ย4บล็อก แล้วก็วางอะไรไว้เนี่ย จะลืมแล้ววางรั้ว3บล็อกครับ แล้วก็เว้นเอาไว้3บล็อกนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เว้นเอาไว้3บล็อกแล้วก็วาง บล็อกไม้ นะครับ4บล็อก แล้วก็วางรั้ว2ข้างนะครับผมเนี่ย3บล็อกเลย จากนั้นก็ เนี่ยครับเว้นช่วงเอาไว้ครับ3บล็อก แล้วก็วางบล็อกไม้นะครับเนี่ย4บล็อกเนี่ย แล้วก็วางรั้วสูงขึ้นครับ3บล็อก แล้วก็เว้นช่องเอาไว้ครับเนี่ย2ช่อง แล้วก็วางบล็อกไม้ครับเนี่ย บล็อกไม้4บล็อก แล้วก็จากนั้นให้วางเนี่ยครับรั้ว2ด้านเลยนะครับเนี่ย3บล็อกนะครับผม นะครับ ทีนี้ให้เราเว้นเอาไว้เว้นช่องไว้นะครับเนี่ย1 2 3นะครับจากนั้นก็วางไม้นะครับเป็นบล็อกไม้เนี่ยสูงขึ้นนะครับ4บล็อก นะครับคือถ้าสังเกตดีๆแล้วเนี่ยสองฝั่งนี้จะเท่ากันแต่ว่าตรงนี้จะถอยไป1บล็อกนะครับผมนะแล้วก็วาง แล้วก็ให้เราวางนะครับบล็อกหญ้าครับกับดอกไม้ถามว่าวางเพื่ออะไรก็คือเอาไว้ตกแต่งครับประดับเพื่อความสวยงาม นะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับผมเดี๋ยวต้องขอตัวนอน ก่อนนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววางเตียงก่อน ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ใช้ได้แล้วครับผม ก็จากนั้นถึงไหนแล้ววะเนี่ยถึงนี้ครับข้างหน้าเลย ข้างหน้าให้เราวางนะครับ4บล็อกครับผมแล้วก็วางรั้วนะครับ3ด้านเลย1 2นะครับ3ด้านด้านละ3บล็อกนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับผม ให้เราวางอันแล้วว่าหิน นะครับวางหิน1 2 3นะครับครอบเลยนะครอบประตูไว้ นะครับ จะได้เป็นแบบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวต่อทำเป็นโครงสร้างบ้านก่อนแล้วกัน ก็ให้เราเอาเนี่ยครับ บล็อกไม้ นะครับเนี่ย ทำเป็นอย่างเงี้ยผมเนี่ยทำเป็นกรอบครับผมเนี่ย วางไปเลยครับผมเนี่ย วางไปเลย คือผมอาจจะรีบสร้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าอัดคลิปได้ไม่เกิน15นาที คือสาเหตุที่อัดคลิปได้ไม่เกิน15นาทีเนี่ย เพราะว่า ช่วงนี้โดน YouTube แบนอยู่นะครับผม จากอะไรนะละเมิดลิขสิทธิ์อะไรนี่แหละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผม ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม จากนั้นนะครับ ให้เราวางนะครับหินเนี่ยวางเลย แบบนี้ทำตามผมได้เลยนะครับ ผมเนี่ยสูงมาเท่าไหร่วะ3บล็อกนะครับผม นะครับ วางอย่างนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ คือผมรู้สึกว่าเหมือนจะวาง ผิดนิดหน่อยนะครับ ต้องทุบประตูครับผมวางผิดขอโทษด้วยจริงๆนะครับ นี่ครับ ให้เราวางตรงนี้ นะครับ วางอย่างนี้ แล้วก็เอาประตูอะไรวะประตู อยู่นี่ครับผมเอาประตูวาง นะครับ เอาประตูวาง แล้วก็เอาหินปิดไปแล้วผมเนี่ย นะครับทำตามผมได้เลยนะครับผม ก็วางผิดไปครับผม ส่วนตรงนี้ก็ให้ทำเป็นปิดไปแล้วผม บอกผิดช่องครับผม ตรงนี้ให้เราเว้นช่องตรงกลางเอาไว้นะครับผมทำเป็นหน้าต่าง นะครับ บ้านจะได้สว่างสว่างก็วางไปครับ3บล็อก ครับวางไปเลยก็เว้นไปเว้นช่องหน้าต่าง ตรงนี้ก็ปิดไปเลยครับผม พอได้อย่างนี้แล้วนะครับผมเนี่ย ก็ให้เดี๋ยวเราทำตรงนี้นิดหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ให้เราเอา นะครับอะไรว่าบันไดเนี่ย คือผมจะทำเป็นหลังคานะครับ ให้วางอย่างนี้ นะครับ เนี่ยวางไปเลย นะครับทำตามผมได้เลยนะครับผม แล้วก็วางไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ วางไปอีกชั้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวสักครู่ครับตรงนี้ต้องเว้นเอาไว้ก่อนนะครับ ต้องเว้นเอาไว้ก่อน นะครับเนี่ยจะได้เป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปวางข้างนี้ต่อครับผม วางข้างนี้กันต่อ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ผมอาจจะทำให้ผู้ชม งงกันบ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนเนี่ยให้เรากดเอาบันไดครับ กดข้างบนครับ แล้วบันไดมันจะกดลงข้างล่างครับผม ตรงนี้ก็ให้จิ้มลงข้างล่างครับผมเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อนะครับขึ้นมาข้างบน แล้วก็วางท่านี้ นะครับทำให้มันไขว้กันนะผมเนี่ยไขว้กัน นะครับทำไขว้กันแบบนี้นะครับทำตามผมได้เลย นะครับ แล้วก็ให้เราเอาอะไรเนี่ย oak wood เนี่ยนะวางตรงนี้นะครับ เพื่อความสวยงาม ก็มาถึงตรงนี้นี่เราก็เอาไม้เนี่ยครับวางต่อไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับพอถึงตรงนี้แล้ว ให้เราวางท่านี้ครับผม นี่นะครับถึงเนี่ยมันจะเป็นช่วงหัวมุมพอดีเนี่ยจากนั้นก็ให้เราเริ่มใหม่ เอาวางเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็วางไขว้ไปแล้วผมเนี่ย นะครับ คือ มันเป็นยังไงดีล่ะ คือบ้านหลังเนี้ยอาจจะมองซับซ้อนนิดนึงนะครับจริงๆบ้านหลังก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่ว่ารายละเอียดของมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครงงยังไงก็ กดดูหลายๆรอบได้นะครับผมไม่ว่ากัน นะครับผมก็ต่อให้มันเท่ากันครับผมเนี่ยเท่ากันยังเท่ากันแล้วก็ ทำต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรีบสร้างกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิน15นาทีเอาได้นะครับ คือถ้าเกิน15นาทีเนี่ยผมอาจจะต้องตัดออกนะครับหรือไม่ก็อาจจะอัดคลิปใหม่ แล้วก็ อาจจะสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็เอาใช้เวลาที่เหลือในการอธิบายแทนในการสร้าง เพราะว่าการอธิบายนี่จะเร็วกว่าในการสร้างให้ดูนะครับผมเสร็จแล้ว แบบนี้นะครับเนี่ยก็ให้เราต่อ บล็อกไม้เนี่ยครับตรงนี้ครับเนี่ยขึ้นมา1 2 3บล็อกนะครับเนี่ยขึ้นมา3บล็อก แล้วก็ ให้เราเนี่ยครับ มาตรงนี้ครับผมมาตรงนี้ แล้วก็วางบล็อกมาครับ1 2 3นะครับแล้วก็ตรงนี้1 2 3นะครับเนี่ยวาง2ด้านเลยครับผมให้มันเท่ากัน ครับ1 2 3แล้วก็1 2 3จะได้เป็นอย่างนี้นะครับผม นะครับจะได้เป็นอย่างนี้ก็ให้เราวางบล็อกอันนี้ก่อน นะครับ วางไปอย่างนี้ แล้วก็เอาอะไรเนี่ยบันได วางตรงนี้ผมวางตรงนี้ นะครับวางตรงนี้ แล้วก็วางนี่ครับวางข้างบน วางข้างบนครับเนี่ย1อุ้ยวางผิดอันครับผมขอโทษด้วย1 2นะครับจะได้เป็นอย่างนี้เอาวางผิดเว้ย นะครับจากนั้นให้เรา นะครับวางบล็อกไม้ปิดแล้วก็วางนะครับ oak wood plank อะไรเนี่ยวางอย่างนี้ นะครับแล้วก็เอา slab เนี่ย วางต่อตรงมาเรื่อยๆเลย นะครับต่อตรงมาเรื่อยๆจากนั้นก็ทำนะครับทำเหมือนกันครับผมสองด้านเลย นะครับวางสองด้านเลย ครับ1 2 1 2ครับผม ก็อันนี้วาง ใช้ได้แล้วครับผม ก็เอาตรงนี้วางครับผมเนี่ย แล้วก็เอาอะไรไว้เนี่ยบันไดครับผมวางท่านี้สลับ กันแล้วก็วางเอาสแลบนะครับผมสแลบ จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ที่เหลือก็แค่เอาบันไดครับผมวางไว้ นะครับมันจะได้ง่ายต่อการสร้างแล้วก็ ใช้เวลาสร้างอุ๊ย กระตุกครับผม ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็ทุบไปครับผมแล้วก็วางเนี่ยครับบันไดต่อ นะครับทำเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม นะครับทำไปเรื่อยๆ ก็ถ้าเกิดว่าใคร ที่ดูแล้วไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปช่วยตอบปัญหาแล้วกันนะครับผมแบบยังไงดีล่ะพี่ครับพี่ วางตรงนั้นกี่บล็อกครับผมแล้วก็ทำยังไงให้ไม้มันไขว้กันยังไงก็นะครับไม่เข้าใจก็ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม อ้าวรู้สึกเหมือนผมจะทุบบล็อกผิดยังไงไม่รู้นะครับผม รู้สึกว่ามันกระตุกมากเลยครับผม ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่ ภาพอาจจะกระตุกมากเลยนะครับผมถึงทำให้เครื่องค้างเลยนั่นแหละ ก็วางนะครับสองด้านเลย วางสองด้าน ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับเนี่ย ก็ต้องรีบสร้างแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเวลามันเกิน15 นาที ตรงนี้นะครับผมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยก็ให้เราวางบล็อกไม้ไป นะครับแล้วก็เนี่ยครับวางไม้เรื่อย ครับวางไม้เรื่อยแล้วก็ ทางนี้ผม วางผิดเว้ย นะครับจะได้เป็นอย่างนี้ นะครับนั่นจะได้เป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยววางใหม่ ใช้ได้แล้วผม ก็ตอนนี้มืดแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องขอตัวนอนกันนิดนึงนะครับจะได้มองเห็นกัน ชัดๆก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เช้าแล้วนะครับผมเนี่ยก็เดี๋ยวไปสร้างกันต่อดีกว่า ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้วก็ให้เราวางบันไดต่อครับผมเนี่ย บันไดต่อข้างหลังนั้นเนี่ย นะครับวางมาเรื่อยๆเลย นะครับวางมาเรื่อยๆส่วนตรงนี้ด้านหลังนะครับเราจะใช้เป็นไม้โอ๊กนะแปรรูปให้เราวางอย่างนี้ ครับวางอย่างนี้แล้วก็ เนี่ยวางบล็อกโอ๊กวูดเนี่ยขึ้นมา3บล็อก นะครับเนี่ย นะครับก็จะได้เป็นอย่างนี้ นะครับ ก็วางเหมือนเดิมครับผมเลยเนี่ย วางเหมือนเดิมเลย นะครับ ลองทำเป็นหลังคา ก็ตอนนี้ก็น่าจะ ใกล้เสร็จแล้วหรือยังนะครับเนี่ย น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละนะครับ ก็ต้องรีบสร้างกัน นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีเสียงข้างนอกรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เพราะส่วนมากเนี่ยหน้าบ้านผมมันจะมีเป็นอะไรถนนเลยเนี่ย ติดกับถนนเลย ก็อาจจะมีเสียงรถผ่านทำให้แบบเสียงดัง นะครับ แบบมีเสียงดังรบกวนก็ต้องขออภัยด้วย เรามาสร้างกันต่อดีกว่านะครับผมเนี่ย ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำอย่างเงี้ย ส่วนตรงนี้นะครับ แล้วให้เรา วางต่อมาครับผม เดี๋ยวมันจะชนกัน นะครับ มาชนกันแล้ว ก็ครับวางต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็วางได้ไหมตรงนี้ วางได้แล้วครับผม ก็เดี๋ยวทุบอันนี้ออกนิดนึงครับ มันว่าผมวางเกินมานะครับ ก็ตรงนี้ให้เราวาง บันไดครับผมเนี่ย วางบันได นะครับ มันจะเข้ารูปกันอย่างสวยงาม ตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย น่าจะใกล้เสร็จของจริงแล้ว ก็ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อน เข้าไปในบ้านนะครับผม แล้วก็ให้เราเอาโอ๊กวูดเนี่ย วางนะครับ เนี่ยวางเลยทำเป็นพื้น นะครับทำเป็นพื้นเลย นะครับ วางไปเลยวางไปเลย ก็วางเป็นพื้นเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ย จากนั้นให้เราใช้สแลบเนี่ยครับ วางตรงช่วงรอยต่อข้างบน เดี๋ยวสักครู่ครับตรงนี้ยังไม่ได้วาง แม่ลืมวางได้ไงเนี่ยเรา ก็เดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้โห ตรงนี้วางยากซะด้วย ได้แล้วครับผม ให้เราใช้สแลบครับเนี่ย วางช่วงรอยต่อตรงนี้ นะครับ สแลบวางช่วงรอยต่อ จากนั้นให้เราเอากระจกมาครับผม กระจกบางวางตรงนี้ครับผม สองอัน สองอัน เสร็จแล้วครับผม เราสร้างให้เราวางบล็อกไม้ครับเนี่ย อะไรว่า oak wood เนี่ย ตรงนี้ครับวางไป4บล็อกครับผม สูง4บล็อกนะครับผม แล้วก็วางรั้ว ตรงนี้นะครับ1อัน แล้วก็ตรงนี้ก็ข้างๆเนี่ย3อัน จากนั้นก็เว้นช่องเอาไว้ครับ3บล็อกนะครับผมเนี่ย ช่องเนี้ยเว้นไว้3บล็อก แล้วก็อันนี้ครับวางบล็อกไม้เนี่ย ไอ oak wood เลยเนี่ย4บล็อกครับผม แล้วก็วางรั้ว เนี่ย3บล็อกครับ จากนั้นเว้นช่องเอาไว้ครับเนี่ย2บล็อก แล้วก็วาง บล็อกไม้ครับผมเนี่ย วาง4บล็อก แล้วก็วางรั้วครับผมเนี่ย วางรั้ว2ด้านเลยนะครับผมเนี่ย2ด้านเนี้ย3อันครับผมเนี่ยนะครับ3อัน แล้วก็เว้นช่วงบล็อกเอาไว้ครับเนี่ย เว้นไว้2บล็อก จากนั้นก็วางบล็อกไม้ครับเหมือนเดิมเนี่ย4บล็อก แล้วก็วางอะไรไว้เนี่ย จะลืมแล้ววางรั้ว3บล็อกครับ แล้วก็เว้นเอาไว้3บล็อกนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เว้นเอาไว้3บล็อก แล้วก็วาง บล็อกไม้ นะครับ4บล็อก แล้วก็วางรั้ว2ข้างนะครับผมเนี่ย3บล็อกเลย จากนั้นก็ เนี่ยครับ เว้นช่วงเอาไว้ครับ3บล็อก แล้วก็วางบล็อกไม้นะครับเนี่ย4บล็อกเนี่ย แล้วก็วางรั้วสูงขึ้นครับ3บล็อก แล้วก็เว้นช่องเอาไว้ครับเนี่ย2ช่อง แล้วก็วางบล็อกไม้ครับเนี่ย บล็อกไม้4บล็อก แล้วก็จากนั้นให้วางเนี่ยครับรั้ว2ด้านเลยนะครับเนี่ย3บล็อกนะครับผม นะครับ ทีนี้ให้เราเว้นเอาไว้เว้นช่องไว้นะครับเนี่ย1 2 3นะครับ จากนั้นก็วางไม้นะครับ เป็นบล็อกไม้เนี่ยสูงขึ้นนะครับ4บล็อก นะครับ คือถ้าสังเกตดีๆแล้วเนี่ยสองฝั่งนี้จะเท่ากัน แต่ว่าตรงนี้จะถอยไป1บล็อกนะครับผมนะแล้วก็วาง แล้วก็ให้เราวางนะครับบล็อกหญ้าครับกับดอกไม้ ถามว่าวางเพื่ออะไรก็คือเอาไว้ตกแต่งครับประดับเพื่อความสวยงาม นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับผมเดี๋ยวต้องขอตัวนอน ก่อนนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววางเตียงก่อน ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ใช้ได้แล้วครับผม ก็จากนั้นถึงไหนแล้ววะเนี่ยถึงนี้ครับข้างหน้าเลย อาจจะกระตุกมากเลยนะครับผม <laughs> ถึงทำให้เครื่องค้างเลยนะเนี่ย ก็วางนะครับ2ด้านเลย วาง2ด้าน ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับเนี่ย ก็ต้องรีบสร้างแล้วนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเวลามันเกิน15นาที ตรงนี้นะครับผมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็ให้เราวางบล็อกไม้ไป นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ วางไม้เรื่อย ครับวางไม้เรื่อย แล้วก็ ทางนี้ผม วางผิดเว้ย นะครับ จะได้เป็นอย่างนี้ นะครับนั่นจะได้เป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยววางใหม่ ใช้ได้แล้วผม ก็ตอนนี้มืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องขอตัวนอนกันนิดนึงนะครับ จะได้มองเห็นกัน ชัดๆ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เช้าแล้วนะครับผมเนี่ยก็เดี๋ยวไปสร้างกันต่อดีกว่า ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้วก็ให้เราวางบันไดต่อครับผมเนี่ย บันไดต่อข้างหลังนั้นเนี่ย นะครับวางมาเรื่อยๆเลย นะครับวางมาเรื่อยๆส่วนตรงนี้ด้านหลังนะครับเราจะใช้เป็นไม้โอ๊กนะแปรรูปให้เราวางอย่างนี้ นะครับวางอย่างนี้แล้วก็ เนี่ยครับวางบล็อกโอ๊กวูดเนี่ยขึ้นมา3บล็อก นะครับเนี่ย นะครับก็จะได้เป็นอย่างนี้ นะครับ ก็วางเหมือนเดิมครับผมเลยเนี่ยวางเหมือนเดิมเลย นะครับ ลองทำเป็นหลังคา ก็ตอนนี้ก็น่าจะ ใกล้เสร็จแล้วหรือยังนะครับเนี่ย น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละนะครับ ก็ต้องรีบสร้างกัน นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีเสียงข้างนอกรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะส่วนมากเนี่ยหน้าบ้านผมมันจะมีเป็นอะไรถนนเลยเนี่ยติดกับถนนเลยก็อาจจะมีเสียงรถผ่านทำให้แบบเสียงดัง นะครับแบบมีเสียงดังรบกวนก็ต้องขออภัยด้วย เรามาสร้างกันต่อดีกว่านะครับผมเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆครับทำอย่างเงี้ย ส่วนตรงนี้นะครับแล้วให้เรา วางต่อมาผมเดี๋ยวมันจะชนกัน นะครับมาชนกันแล้ว ก็ครับวางต่อไปเรื่อยๆนะครับ วางไปอีกชั้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวสักครู่ครับตรงนี้ต้องเว้นเอาไว้ก่อนนะครับ ต้องเว้นเอาไว้ก่อน นะครับเนี่ยจะได้เป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปวางข้างนี้ต่อครับผม วางข้างนี้กันต่อ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมอาจจะทำให้ผู้ชม งงกันมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนเนี่ยให้เรากดเอาบันไดครับกดข้างบนครับแล้วบันไดมันจะกดลงข้างล่างครับผม ตรงนี้ก็ให้จิ้มลงข้างล่างครับผมนะเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อนะครับขึ้นมาข้างบนแล้วก็วางท่านี้ นะครับทำให้มันไขว้กันนะผมเนี่ยไขว้กัน นะครับทำให้มันไขว้กันแบบนี้นะครับทำตามผมได้เลย นะครับ แล้วก็ให้เราเอาอะไรเนี่ยโอ๊กวูดเนี่ยนะวางตรงนี้นะครับ เพื่อความสวยงาม ก็มาถึงตรงนี้นี่เราก็เอาไม้เนี่ยครับวางต่อไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับพอถึงตรงนี้แล้ว ให้เราวางท่านี้ครับผม นี่นะครับถึงเนี่ยมันจะเป็นช่วงหัวมุมพอดีเนี่ยจากนั้นก็ให้เราเริ่มใหม่ มาวางเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็วางไฟไปแล้วผมเนี่ย นะครับ คือ มันเป็นยังไงดีล่ะ คือบ้านหลังเนี้ยอาจจะมองซับซ้อนนิดนึงนะครับจริงๆบ้านหลังก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่ว่ารายละเอียดของมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครงงยังไงก็ กดดูหลายๆรอบได้นะครับผมไม่ว่ากัน นะครับผมก็ต่อให้มันเท่ากันครับผมเนี่ยเท่ากันยังเท่ากันแล้วก็ ทำต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรีบสร้างกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิน15นาทีเอาได้นะครับ คือถ้าเกิน15นาทีเนี่ยผมอาจจะต้องตัดออกนะครับหรือไม่ก็อาจจะอัดคลิปใหม่ แล้วก็ อาจจะสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็เอาใช้เวลาที่เหลือในการอธิบายแทนในการสร้าง เพราะว่าการอธิบายนี่จะเร็วกว่าในการสร้างให้ดูนะครับผมเสร็จแล้ว แบบนี้นะครับเนี่ยก็ให้เราต่อ บล็อกไม้เนี่ยครับตรงนี้ครับเนี่ยขึ้นมา1 2 3บล็อกนะครับเนี่ยขึ้นมา3บล็อก แล้วก็ ให้เราเนี่ยครับ มาตรงนี้ครับผมมาตรงนี้ แล้วก็วางบล็อกมาครับ1 2 3นะครับแล้วก็ตรงนี้1 2 3นะครับเนี่ยวาง2ด้านเลยครับผมให้มันเท่ากัน ครับ1 2 3แล้วก็1 2 3จะได้เป็นอย่างนี้นะครับผม นะครับจะได้เป็นอย่างนี้ก็ให้เราวางบล็อกอันนี้ก่อน นะครับ วางเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาอะไรเนี่ยบันได วางตรงนี้ผมวางตรงนี้ นะครับวางตรงนี้ แล้วก็วางนี่ครับวางข้างบน วางข้างบนครับเนี่ย1อุ้ยวางผิดอันครับผมขอโทษด้วย1 2นะครับจะได้เป็นอย่างนี้เอาวางผิดเว้ย นะครับจากนั้นให้เรา นะครับวางบล็อกไม้ปิดแล้วก็วางนะครับ oak wood plank อะไรเนี่ยวางอย่างนี้ นะครับแล้วก็เอา slab เนี่ย วางต่อตรงมาเรื่อยๆเลย นะครับต่อตรงมาเรื่อยๆจากนั้นก็ทำเนี่ยครับทำเหมือนกันครับผมสองด้านเลย นะครับวางสองด้านเลย ครับ1 2 1 2ครับผม ก็อันนี้วาง ใช้ได้แล้วผม ก็เอาตรงนี้วางครับผมเนี่ย แล้วก็เอาอะไรไว้เนี่ยบันไดครับผมวางท่านี้สลับ กันแล้วก็วางเอา slab นะครับผม slab จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ที่เหลือก็แค่เอาบันไดครับผมวางไว้ นะครับมันจะได้ง่ายต่อการสร้างแล้วก็ ใช้เวลาสร้างอุ๊ย กระตุกครับผม ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็ทุบไปครับผมแล้วก็วางเนี่ยครับบันไดต่อ นะครับทำเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม นะครับทำไปเรื่อยๆ ก็ถ้าเกิดว่าใคร ที่ดูแล้วไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปช่วยตอบปัญหาแล้วกันนะครับผมแบบยังไงดีล่ะพี่ครับพี่ วางตรงนั้นกี่บล็อกครับผมแล้วก็ทำยังไงให้ไม้มันไขว้กันยังไงก็นะครับไม่เข้าใจก็ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม อ้าวรู้สึกเหมือนผมจะทุบบล็อกผิดยังไงไม่รู้นะครับผม รู้สึกว่ามันกระตุกมากเลยครับผม ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่ ภาพ ข้างหน้าให้เราวางนะครับ4บล็อกครับผมแล้วก็วางรั้วนะครับ3ด้านเลย1 2นะครับ3ด้านด้านละ3บล็อกนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับผม ให้เราวางอันแล้วว่าหิน นะครับวางหิน1 2 3นะครับครอบเลยนะครอบประตูไว้ นะครับจะได้เป็นแบบนี้ นะครับก็เดี๋ยวต่อทำเป็นโครงสร้างบ้านก่อนแล้วกัน ก็ให้เราเอาเนี่ยครับ บล็อกไม้ นะครับเนี่ย ทำเป็นอย่างเงี้ยผมทำเป็นกรอบครับผมเนี่ย วางไปเลยครับผมเนี่ยวางไปเลย คือผมอาจจะรีบสร้างนิดนึงนะครับเพราะว่าอัดคลิปได้ไม่เกิน15นาทีคือสาเหตุที่อัดคลิปได้ไม่เกิน15นาทีเนี่ยเพราะว่า ช่วงนี้โดน YouTube แบนอยู่นะครับผม จากอะไรนะละเมิดลิขสิทธิ์อะไรนี่แหละผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผม ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราวางนะครับหินเนี่ยวางเลย แบบนี้ทำตามผมได้เลยนะครับผมเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่วะ3บล็อกนะครับผม นะครับวางอย่างนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ คือผมรู้สึกว่าเหมือนจะวาง ผิดนิดหน่อยนะครับ ต้องทุบประตูไปครับผมวางผิดขอโทษด้วยจริงๆนะครับ นี่ครับให้ระวังตรงนี้ นะครับวางอย่างนี้ แล้วก็เอาประตูอะไรวะประตู อยู่นี่ครับผมเอาประตูวาง นะครับเอาประตูวาง แล้วก็เอาหินปิดไปแล้วผมเนี่ย นะครับทำตามผมได้เลยนะครับผม ก็วางผิดไปครับผม ส่วนตรงนี้ก็ให้ทำเป็นปิดไปแล้วผม บอกผิดช่องครับผม ตรงนี้ให้เราเว้นช่องตรงกลางเอาไว้นะครับผมทำเป็นหน้าต่าง นะครับบ้านจะได้สว่างสว่างก็วางไปครับ3บล็อก ครับวางไปเลยก็เว้นไปเว้นช่องหน้าต่าง ตรงนี้ก็ปิดไปเลยครับผม พอได้อย่างนี้แล้วนะครับผมเนี่ย ก็ให้เดี๋ยวเราทำตรงนี้นิดหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ให้เราเอา นะครับอะไรว่าบันไดเนี่ยคือผมจะทำเป็นหลังคานะครับให้วางอย่างนี้ นะครับเนี่ยวางไปเลย นะครับทำตามผมได้เลยนะครับผม แล้วก็วางไปอีกชั้นหนึ่ง